ครับ สวัสดีครับ ก็มื้อนี้เดี๋ยวผมจะมาพูดเรื่องเกี่ยวกับงานอิสราเอลนะครับ งานอิสราเอล บางคนอยากรู้นะครับว่าเป็นหยังค่าแรงตามกรมคืออยู่บ่ได้นะครับ เปิดหัวคลิปนี้มาเลยก็คือได้ค่าแรงตามกรมอยู่ ค่าแรงก็ตั้งแต่ 22 ฮอด มันจะบ่ตรงกันนะครับ 22 ฮอด 32 เนี่ย ถ้าตามกรมอีหลีก็จะประมาณบ่ต่ำกว่า 30 นะครับ 30 31 32 นะครับ สำหรับผู้ใดได้ 32 ปุ๊บเนี่ย ที่ว่าอยู่บ่ได้ก็คือหนึ่งนะครับ นายจ้างหัวรุนแรงนะครับ นายจ้างหัวร้อนนะครับ เป็นคนประสาทเสียแบบเคี้ยวดุด่าตวาดตะคอก อันนี้คือเปิดประเด็นมาเลยนะครับ ต่อให้ค่าแรงดี อิหยังดีนะครับ ทุกอย่างอะ ยิ่งเฉพาะนายจ้างเอกชนหุ้นส่วนนะครับ อันนี้บอกได้เลยว่าสุดๆ นะครับ ซึ่งผมก็ <laughs> อยู่ในนั้นคือกันนะครับ แล้วก็เฮ็ดงานนี่ มันจะเป็นประเภทคือจั่งแบบ คือเหมาจ่ายเป็นรายเดือน เคยได้ยินบ่ครับว่างานอิสราเอลมันจะมีแบบเหมาเป็นรายเดือนไปเลย ให้เงินเดือนตายตัวนะครับ อย่าง 6,500 ก็ประมาณ 65,000 7,000 ก็คือประมาณ 70,000 นะครับ แต่ว่าคุณอย่าหวังว่าคุณจะได้เฮ็ดงานแค่ 8 ชั่วโมงนะครับ ซึ่งมันเป็นไปได้น้อย แทบจะบ่ได้เลยนะครับ เพราะว่าเขาใช้คุณคุ้มนะครับ ใช้คุณคุ้ม สมมุติว่างานต่อมื้อบ่แล้วนะ มันก็ต้องต่อเนื่องไปฮอด 10 ชั่วโมง 9 ชั่วโมงครึ่ง 10 ชั่วโมง หรือ 10 ชั่วโมงครึ่ง หรือ 11 ชั่วโมงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับงานแต่ละมื้อนำนะครับ เพราะฉะนั้นแล้ว เขาเอาคุณมาแล้ว เขาจ้างคุณคุ้ม เพราะฉะนั้นแล้ว เขาก็คุยกันแล้วว่าให้เงินเดือนตายตัว ก็ส่ำกับว่าเขากำหนดมาแล้วให้เงินตายตัว จะไปขออิหยังเพิ่มมันก็บ่ได้นะครับ แล้วก็อีกอย่างมันก็ได้ยากล่ะ เว้าง่าย แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าที่สวัสดิการนะครับ บางหม่องที่พัก หม่องอยู่หม่องเซาต่างๆ มีให้น้อยให้หลายก็แตกต่างกันไป บางหม่องก็ได้แอ้มที่พักเองนะครับ ต้องท่าเงินออก เงินเดือนออก ก็จั่งมาซื้อไม้อัด ซื้ออุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือ มาต่อเติมตะปงตะปู เคาะเฮ็ดคือจั่งแคมป์พัก กระท่อมพัก กระท่อมพักเองนะ ถ้าเกิดว่าหม่องใดที่ดีแหน่ มีห้องพักดี แต่ว่าเครื่องครัวบ่มี หม้อกระทะ หม้อหุงข้าว กระทะ อิหยัง อุปกรณ์เครื่องครัวบ่มีก็ต้องซื้อเองเบิดนะครับ อันนี้ก็ต้องเปรียบเทียบกันเอาเองนะครับ แต่อันดับแรกๆ ที่อยู่บ่ได้เลยก็คือ ผมบอกไว้เลยว่า นายจ้างหัวรุนแรงนะครับ เคี่ยวงาน ดุด่าตวาดตะคอก อันนี้ก็คือผู้ใดมาก็อยู่บ่ได้นะครับ สังเกตว่าก็เห็นในโซเชียลเขาเฮ็ดคลิปนะครับ ว่าเป็นหยังคนใหม่มาเจอแบบนี้จั่งอยู่บ่ทน อยู่บ่ได้ บางคนก็โดนเว้าพาดพิงว่าบ่ทนงาน บ่สู้งาน อันนี้มันก็ขึ้นอยู่นำความคิดของแต่ละคนเนาะ ส่วนมากถ้าขอย้ายเขาก็บอกว่าเป็นหยังอยู่งานบ่ทนนะ ออฟฟิศเขาจะว่าอยู่บ่ทน คือบ่ทนอยู่ คือว่าแบบเฮ็ดงานบ่มีความอดทนจั่งซี้แหม มันก็เป็นข้ออ้างของเขานะ ถ้าอดทน 3 เดือนแล้ว เขาก็สิว่าให้ ประมาณว่าเว้าให้ เว้ายอๆ ให้อยู่ไปก่อนน่ะนะ ประมาณสุดท้ายแล้วก็อาจจะชินอิหยังไปจั่งซี้แหม ถ้าอยู่บ่ได้อีหลีก็จั่งขอย้ายหรือจั่งใดก็ เห็นบ่ มันค่อยมีการหนีงาน หรือว่าไปขอเข้าวีนายจ้างใหม่เนี่ย แต่ว่าบ่ได้ผ่านล่ามจั่งซี้แหม ผ่านหมู่พวกกันเอง อันนี้ก็มีหลายนะครับ มันก็ขึ้นอยู่ในกลุ่ม ถ้าได้มาปุ๊บเนี่ย มันจะฮู้จักอยู่ในกลุ่มในหยังของประเทศแรงงานคืออิสราเอลเนี่ยนะ สำหรับของผมที่อยู่นี่ สำหรับคลิปนี้ก็เปิดประเด็นไว้ส่ำนี้นะครับ เดี๋ยวติดตามชมคลิปใหม่นะครับ ขอบคุณหลายๆ นะครับเด้อ ฝากคอมเมนต์ กดไลค์ กดแชร์ ซับสไครบ์นะครับ